ว่ายน้ำไม่เป็นแล้วจมน้ำเนี่ยทำยังไงถึงจะรอดนะ หลังจากที่ผมได้ไปศึกษาไปดูคลิปคนจมน้ำมานะ 10 ถึง 20 วินาทีแรกเนี่ยจะยังไม่จมนะ จะยังหัวผุดผุดโผล่โผล่พ้นน้ำอยู่ เพราะว่าอะไร เพราะว่ายังมีแรงอยู่นะ คือยังดิ้นมั่วไม่มีสติเนี่ยดิ้นเพื่อที่จะขึ้นมาหายใจได้ หลังจากนั้นก็จะจมหายไปเลย เพราะว่าไหนจะสำลักน้ำไหนจะน้ำเข้าปอดนะ การที่เราจะรอดเนี่ยคือตั้งสตินะ ตอนที่เรายังมีแรงอยู่เนี่ยยังไม่จมเนี่ยตั้งสติแล้วก็เอาอากาศเข้าปอดเยอะๆ แล้วก็นอนหงายเลย ทำท่าปลาดาว หายใจเข้าปอดแบบนี้ นอนหงายทำท่าปลาดาว เอามือเอาเท้าลาน้ำไว้ แบบเนี้ยยังไงก็ไม่จม ดูไว้ เหตุการณ์แบบนี้อาจจะเกิดขึ้นกับคุณก็ได้ เดี๋ยวผมจะแสดงตัวอย่างให้ดูนะครับ ในตอนที่มีแรงอยู่เนี่ยนะ เอาแรงที่เราจะไปดิ้นมั่วซั่วเนี่ยมาทำท่าปลาดาวนอนหงายนะ เอาอากาศเข้าปอด เนี่ยเอามือเอาเท้าลาน้ำไว้เนี่ย แค่นี้เองเนี่ยนะ ลาน้ำไว้แค่เนี้ยมันก็ไม่จมแล้ว เอาดู ผมจะลองอยู่นิ่งๆ นะ เห็นไหม มือแทบไม่ขยับเลยนะ มันยังลอยเลยเนี่ยนะ มือนะ มือเนี่ย เวลาเอาลาน้ำเนี่ยไม่ใช่ว่าทำตรงๆ แบบนี้นะ ให้เราปัดน้ำเนี่ยกดน้ำลงไปแล้วทำมือเฉียงๆ แบบนี้ กดน้ำลงเนี่ย วนอย่างเงี้ย วนอย่างเงี้ย กดน้ำลงวนอย่างเงี้ย ถ้าทำแบบนี้มันจะลอยไหมล่ะ มันไม่ลอยหรอก กดน้ำลงแบบเนี้ย เนี่ย เห็นไหม ผมอยู่นิ่งๆ เมื่อกี้ยังลอยเลย จำไว้นะครับ เหตุการณ์แบบนี้อาจจะเกิดขึ้นกับคุณก็ได้ บ๊ายบาย